วันนี้นะคะจะมาทำคลิปแอบแกะกันค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเฟิร์นไป Family Mart มาค่ะ ตอนไปรับพี่นะคะ แล้วเฟิร์นเจอนี่ไข่สยองนะคะ ซึ่งช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคะ แต่เฟิร์นมาแกะไข่ฮาโลวีนค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งเฟิร์นจะเก็บเอาไว้งมหาไข่ในสระวันพรุ่งนี้นะคะ แต่เฟิร์นอดใจไม่ไหวเฟิร์นขอแอบแกะก่อนนะคะ เดี๋ยวเขย่าก่อน เอาอันไหนดี ไหนดีคะอยากลูกไหนนี่เดีย เสียงมันเหมือนกันหมดเลย เอาสีนี้ดีกว่า สีดำ เฮ้ยแต่มันกลืนกับไอ้ป้ายนี้ไป สีดำนี่แหละ ดูสยองดีนะคะ นี่หน้าตาไข่จะเป็นอย่างนี้อดใจไม่ไหว แต่ว่าฟันจะไอที่จะไปงมนี่อาจจะมีซื้อมาเพิ่มนะคะ นี่มันจะมีรอยปรุให้แกะตรงนี้ วิ่งนี่เป็นอย่างนี้เลยสีดำปิด อะไร ว้าว ว้าว แมลงสาบ สองตัวด้วย นี่ <laughs> สองตัวเลยเหรอ เอาไปแกล้งแม่ดีกว่าค่ะ <laughs> เป็นแมลงสาบนะคะเนี่ย นี่แล้วเขาก็มี ลูกอมมาให้อันหนึ่งนะคะเป็นแบบนี้ลองแกะกินดู อมยิ้มอะค่ะ นี่ มันดูข้างในเหมือนสีเขียวๆมันกินได้ใช่ไหม <laughs> ลากแกะไม่ออกอ่ะ นี่ ดูนะ ไม่แน่ใจนะว่าลูกอมมันเหมือนกันหรือเปล่า แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้กัน ว้าวเฮ้ยสีสวยมาก เป็นสีแบบข้างล่างเขียวอ่อนข้างบนเขียวเข้มนะคะ ชิมเลยแล้วกันเริ่มละลายแล้ว มันหอมๆนะคะ หอมแบบ กลิ่นแอปเปิ้ลอะ
อ้าวเฟิร์น
แอปเปิ้ลเขียว
เฟิร์นแกะเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยไหนบอกจะแกะพรุ่งนี้ไง
ขอแอบแกะก่อนอันนึงสิ
เฮ้ยแกะแล้วเป็นไงได้อะไรมั่งอ่ะ เฮ้ย แมงสาบ เฮ้ยเธอกินอมแล้วเธอกลายเป็นแมงสาบปะเนี่ย
กลายพันธุ์เลย นี่หอมมาก
หอมแมงสาบเหรอ
หอมแอปเปิ้ล คือ สึกแมงสาบ
โอ้ยแล้วเราบอกจะแกะพรุ่งนี้ละคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อเพิ่มก็ได้
เอาเลยค่ะโอเค มาไปแกะในสระดีกว่าพรุ่งนี้เล่นเกมในสระดีกว่า
อร่อยมาก
โอ้ยอะไรพ่อเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวออกมามันแกะแหละ
แอบแกะค่ะแอบแกะได้2ตัวเลยนะคะเนี่ย เจ๋งปะล่ะ
เกาะไม่อยู่ละโอเค
เนี่ย ไปแกล้งคนอื่นดีกว่า
ไปต่อแกะในสระดีกว่าไปต่อแกะในสระดีกว่า
อยากแกะอีกอะ
เพราะว่าพาแมงสาบไปลอยสระดีกว่าไป
ไปลอยตุ๊บปองตุ๊บปอง อร่อย บ๊ายบาย อร่อยมาก